I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze. I love it a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I've tried, and I don't know why. Slow it down and make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, 'cause I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze. I love it a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I've tried, and I don't know why I am just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't figure it out. It's bringing me down, I know. I've got to let it go and just enjoy the show. The sun is hot in the sky, just like a giant spotlight. The people follow the sign and synchronize in time. It's a joke, nobody knows. They've got a ticket to that show. Yeah, I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze. I love it a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I've tried, and I don't know why I am just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't figure it out. It's bringing me down, I know. I've got to let it go and just enjoy the show. Just enjoy the show. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze. I love it a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I've tried, and I don't know why I am just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show it. I can't figure it out. It's bringing Me down, I know I've got to let it go and just enjoy the show. Dum dee dum, da dum dee dum. Just enjoy the show. Da dum dee dum, da dum dee dum. Just enjoy the show. I want my money back. I want my money back. I want my money back. So just enjoy the show. I want my money back. I want my money back. I want my money back. Just enjoy the show.
เรื่องร้องยาวค่ะ
โอเค เรื่องร้องยาวใช่ไหมคะเรื่องแค่นิดนึงเราว่าโดยรวมก็โอเคนะ ดีทีเดียว
ใช่ใช่
เสริมเสริมไม่รู้ว่าไอตอนที่แบบว่าmake it stop อะถ้ามีท่าที่มันน่ารักกว่านี้ไม่รู้เดี๋ยวลองปรึกษา
ก็วันนี้มันน่ารักกว่านี้ ในนี้มันติดส้นสูงรู้เลย
มันดูเป็นกลายเป็นโจ๊กไปเออกลายเป็นโจ๊กไปแล้วก็ท่อนไอตอนที่แบบพออันไอตอนปลายอะค่ะ ที่หนูมาร้องI'm just little girl I'm just little ไม่ใช่ไม่ใช่ caught in the middle ใช่ตอนที่คุณมานิ่งๆ อันหลังอะคุณไปกลับไปเป็นอันแรกเดี๋ยวนะครูขอเรียบเรียงสิ่งที่ครูพูดก่อน ตอนเนี้ยมีนไล่ไปแบบนี้ไล่ดีหนึ่งสองสามสี่แล้วไอ้ตรงที่จุดที่มันนิ่งๆ พอมันดนตรีเงียบแล้ว I'm just อีกทีหนึ่งอะจำได้ป่ะ
ค่ะ
คุณควรจะเป็นเบอร์5ที่เงียบ ไม่ใช่เบอร์4แล้วกลับไปเบอร์1นั่นแปลว่า moment ที่คุณใช่ moment ที่คุณส่งคือมันตอนนี้เขารู้เรื่องแล้ว คุณไม่ต้องเล่าเรื่องแล้วคุณไม่ต้องเล่าเหมือนครั้งเบอร์1แล้ว แต่ตอนนี้คือคุณสามารถ grand ได้เลยยืนนิ่งๆ แล้วสื่อแบบฉันเป็นแค่ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออใช่
นิ่งๆ เท่ๆ แล้วค่อยขึ้นอีกที ตอนนี้มันกลับมาเล่าเรื่องเหมือนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ครูเป็น
ระวัง เที่ยวนี้จะยืนอย่างนี้อีกละแบบเวลาแบบดึงเข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เที่ยวนี้ถ้าแพ้ไม่ค่อยเป็นนะ ถ้าแพ้ไม่ค่อยเป็นมินเป็นแทนที่แบบอย่างเงี้ยบ่อยๆมากเลยอ่ะนะ
อยู่แก๊งผู้ชาย
โยนคืนระวังนิดนึง แล้วก็น่าจะฝึกกับส้นสูงจริงๆนะเพราะว่าเมื่อวานซ้อมกับครู relax มากเลย แล้วก็รู้สึกว่าพอส้นสูงเนี่ยมันทำให้มีอุปสรรคในการเคลื่อนไหวที่มันจะดูแบบดูฟรีดูแบบดูน่ารักดูสบายอ่ะ อันนี้มันยังติดตรงนี้อาจจะเป็นเพราะพรมด้วยหรืออะไรด้วยเนาะลองเดินให้คล่องให้
เราแบบปามี่มาถอดเท้าเข้าแนวอย่างนี้เลยอ่ะ
I want my money
เฮ้ย อ่ะร้องค่ะ ครูแก๊ปรู้สึกไงคะ
รู้สึก เสียงมันเค้นไปหน่อยอ่ะไอตอนที่มัน
มันเหนื่อยเหรอ
เสียงมัน
มันแห้งอะค่ะมันเสลดเยอะมาก
ทำมันดูสั่นๆอ่ะ เสียงมันดูสั่นๆอ่ะอย่างไอท่อนแบบ The sun is hot in the sky
มันหาย
อะไรเงี้ย
ฮอตใช่เพี้ยน
แทนที่จะมันไปเน้นกันที่การกระชับคำแทนดีกว่าหรือเปล่ากว่าที่แบบจะไปเน้นที่คำ sun is hot มันดูน่ากลัว
คือตอนนั้นให้ฝรั่งพูดให้ฟัง
คำสั้นมันเพี้ยนง่ายมาก
Sun is hot
เออ
Sun is hot มันเป็นคำคำเป็นประโยคที่สั้นไงก็เป็นประโยค
Sun is hot Sun is hot เออ
The sun is hot in the sky.
เราว่าเรื่องรองเท้าก็มีผลเหมือนมันโฮลมอยู่อะแล้วเสียงก็วิ่งเข้าไปข้างในรู้สึกปะไม่รู้รู้สึกปะเสียงมันไม่พุ่งไม่
เออ
อืม
เหมือนเวลาร้องอย่างเปล่าๆอะมันจะฟังดีอะ
แต่ โทนเสียงอะเป็นเสียงของตัวเองดีแล้วนะ
เสียงเราเพราะ
แต่ เพราะตอนแรกมาแล้วแบบบีบจนเล็กเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็คุมโทนอันนี้ไว้ถูกแล้วแต่ว่าอย่าไป แบบออกแรงมันเยอะจนเกินไปอะ เรียบเรียงว่าท่อนนี้จะแรงเยอะแรงน้อย
มีเราส่วนใหญ่เราชอบนะ ที่มันมีเย่อะ มันไม่รู้สึกเย่แบบเป็นเปลี่ยน feel แล้วอะมัน
แล้วก็เย่เย่อะไร
เย่ นึกออกใช่ปะ Tell the body no get it to the top yeah
Yeah, I'm just
เออใช่อะไรเงี้ยเนี้ยสำคัญ
ระวังระวังที่ปล่อยเยอะ พอมันแล้วปล่อยเยอะพอกลับมาแล้วกลับมา เหนื่อยอ่ะแล้วเสียงจะปิดไม่ทัน
เสียงจะแตก
มันเปิดไปกว้างแล้วพอ
เหมือน
ดังไปแสดงว่าดังไป
ใช่ค่ะ
เรียบเรียงมาให้ดีว่า dynamic ตอนเนี้ยเราจะเสียงเท่านี้ ความเต็มของเสียงอะ เอาแบบพอดีพอดีกับตัวเราอย่าแบบอัดจนแรงเกินไป
มันไงเพราะมันไม่ได้จบแค่นี้สุดท้ายมันต้องกลับมาเล็กใช่ไหมคะ
คือที่เรา
เล็กเล็กนี่หมายถึงแบบกลับมาค่ะ
หา dynamic กันอยู่คือพอจำเสียงตัวเองได้แรงที่สุดของเราแค่ไหนอะอารมณ์เรานำอยู่แล้วอะคือเพื่อให้มันไม่ปลิ้นอะ เพื่อให้มันไม่เกินจนแหกแตกอะ
จุดที่จำไม่ได้มันคือเกินไปหนึ่งเบอร์
ตอนนี้มันเกินไปนิดนึง แต่ไม่ได้ ลองอะลองแล้วจับพยายามจับให้ได้ไม่งั้นเราจะคุมตัวเองไม่ค่อยได้เวลาอยู่บนเวทีอะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะวืบเลย
เพราะแรงเราเยอะ
จริงๆมันควรจะอย่างนี้
เฮ้ยมันบานอะมันกว้าง
กับเจ้า
มันจะกว้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันให้ผลเหมือนกันแต่ว่ามันจะทำให้กลับมาไม่ทัน
เนาะ วิธีแก้พูดชัด
พูดชัด
เจนแต่อย่าดังจนรู้สึกต้องผลักออกไปเงี้ยไม่ใช่ละ
ทีนี้มันเหมือนพูดเยอะด้วยแบบ I'm just a little bit เนี่ย
ค่ะ นอกนั้นดี
ดีแล้วค่ะ
นั่นดีแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ